เฮ้ยทำไมมัน เกมดับไปเลยอะ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนพบกับผมซีในช่องตูนหลอนนอนไม่หลับ สำหรับวันนี้ผมได้รับภารกิจจากแม่นะครับให้ไปเคลียร์ห้องเก็บของให้สะอาด ตอนเคลียร์ไปเคลียร์มาใช่ไหมก็เคลียร์จนดึกละ แล้วก็ดันไปเจอเครื่องเกมกับเกมเก่าที่เคยซื้อเอาไว้มันอยู่ในลังนะเปิดดูเอ๊ะ มันมีเกมเกมหนึ่งไม่ค่อยคุ้นตาเลยเว้ย ก็เลยลองเสียบลองเล่นดู อ้าวเฮ้ยยังใช้ได้อยู่นี่ว่า เพื่อไม่ให้การเสียตังค์ฟรีนะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วลองเล่นดูสักหน่อย มารับชมกันครับว่าเกมมันจะเป็นยังไง สตาร์โต เพลงแบบคลาสสิกคลาสสิกที่คุ้นเคยนะ ว้านี่จอย ผมว่าตัวคันบังคับมันเหมือนเครื่องอัตาลิเลยนะ โอ้ในห้องของเรา ไม่ใช่ห้องเราสิห้องเก็บของ ไปไหน เล่นให้ใครคิดถึงหน่อย ตึ๊ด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  เก็บเหรียญ เปิดประตู เกมสมัยก่อนมันจะเล่นง่ายๆอย่างนี้แหละ เอ้า <laughs> บอกเล่นง่ายๆเอ๊ะกระโดดเก็บเหรียญ เอ๊ะ ฝนจะตกเหรอ เอ๊นี่มีใครเก็บผ้าหรือยังนะ ช่างมัน เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เกมสมัยก่อนมันจะง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ มีแค่เก็บเหรียญแล้วเดินผ่านไปผ่านฉากไปเรื่อยๆนะ ฮึบ ฮึบ นี่เก็บได้6เหรียญผ่านเลเวลต่อไป ตืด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  เอ๊ะทำไมฟ้าร้องมันดังแค่ครั้งเดียววะ กระโดดเก็บเหรียญ ฮัลโหลสวัสดีครับ ไปละมันทำอะไรแบบเอ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเหมือนตัวละครเรามันเปลี่ยนไปเลยอะ เกมบั๊กเหรอ เฮ้ย สงสัยเครื่องจะเก่าเกินนะเพลงมันก็ดับไปเลยด้วย ปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดอ้าวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ปึ๊บไฟตกนิดๆหน่อยๆนะ ปึ๊บ เกมก็ต้องมีกันบ้าง โอ้โหตกมา ปึ๊บ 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 อึ๊บโอ้โห พื้นหาย <laughs> ยังอุตส่าห์ผ่านมาได้ ทำไมจะว่าไปบรรยากาศห้องมันก็แอบมืดๆนะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย หนูเหรอ หรือแม่กลับมาแล้ววะ จึ๊บจึ๊บทำมันเล่นเกมต่อ ฮัลโหลฮ่าฮ่า ไม่มีเหรียญเราไม่สนใจ ปึ๊บ เก็บเหรียญ เอ๊ะ เอ๊ะ ไอตอนแรกมันไม่มีนี่หว่า แล้วมันมีศพคนตายหน้าทีวีอย่างเงี้ย แปลกๆนะ ฮึบอาจจะโอ้ยเกือบ เลเวล ด่านที่3ปุ๊บ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อะไรแบบ ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ย เอ้า ไม่ประตูเปิด แม่มาแล้วเหรอ อ้าว หรือลมพัด ปิดประตูด้วยสิ มันหยองหยองนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เล่นเกมต่อก็ได้ อุ้ย ผมเก็บบ้านแล้ว เออ ไม่มีอะไรเลยในนี้ ปึ๊บ โอ้เหวอีกแล้วปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เอ้า ไม่อ่ะ ไม่มันมาห้องนี้ได้ไงอ่ะ นี่ตรงนี้มีทางออกเหรอ เอ้า จอมืดเพลงก็ดับ แล้วเหมือนกับ พื้นตรงในฉากมันเหมือนมีรอยเลือดเลยอะ เอ๊ะนี่มันเอ้าเฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน เกมดับไปเลยอะ เฮ้ยอย่า ผมว่ามัน ไม่ธรรมดาแล้วนะไอเกมนี่ เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห แล้วรอยเลือดเต็มพื้นเลย ไอ้ชิบหายเอ้ย ชักแมงๆละ ปล่อยจอยไม่ได้ด้วยสงสัย ต้องเล่นให้จบอย่างเดียวเอ้า ตัวละครเรากลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มันหน้าตาเหมือนตัวละครที่เป็น ฆาตกรเมื่อกี้ป่าวะ อันนี้พอแล้วเป็นฆาตกรแล้วตัวละครมันไม่มีเหรียญให้เก็บแฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตัวละครสองคนที่อยู่ในจอเมื่อกี้หายไปแล้วอ่ะ เหมือนเป็นคู่สามีภรรยาเลยอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย ทุกคนลองฟังดีๆดิมันเหมือนกับ เรากำลังเล่นเป็นตัวฆาตกรอยู่เลยอ่ะ คือเดินปุ๊บในเกมมันจะมีเสียงข้างนอกเดินเสียงเดินด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันเปิดประตูเหมือนกันเลยอ่ะ หรือว่าเราเป็นการบังคับฆาตกรอ่ะ เอ้ย แม่งเหมือนกับเสียงเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆแล้วอะ ใช่ไหม กดถอยหลัง กดถอยหลัง ถอยหลังมาเถอะอย่าเดินมา เฮ้ยถอยหลังเข้าไป อาจจะเฮ้ยจะแบบฟัก ตืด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  เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หรือเจอเกมเก่าๆแล้วอย่าแอบมั่วซั่วไปเล่นสินะ <laughs> ไม่ใช่ดิว่าแต่ภาพมันสวยนะแล้วก็หลอนดีอะ ชอบชอบชอบทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็ด้วยล่ะ แล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยว่าเกมนี้มันน่ากลัวเปล่า แต่ตอนดูยังไงก็เร่งเสียงด้วยนะมันจะได้ยินเสียงด้วย เขาเกมเขาดีที่เสียงด้วยนะบรรยากาศก็ดี สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย ง่า